สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่เขาพระอังคารนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภูเขาไฟนะคะ ที่อาจารย์จะพามาดูก็คือจะพามาชมใบเสมาพันปีนะคะ ซึ่งลักษณะใบเสมาพันปีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีอายุนับพันปีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านไปดูนะคะ ลักษณะของเขาพระอังคารเนี่ยนะคะเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟในยุค ควอเทอร์นารีนะคะเมื่อประมาณ เจ็ดแสนปีที่แล้วนะคะก็จะตั้งอยู่ที่สูงนะคะเนาะ แล้วก็ ที่เราเห็นนะคะใบเสมาเหล่านี้จะสลักรูปบุคคลนะคะที่เป็นเทพนะคะที่ถือว่าเป็นเทพที่รักษาพระศาสนานะคะแล้วก็มีสถูปถือดอกบัวนะคะมีอายุราว หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นหลักฐานว่าที่นี่เคยเป็นพุทธสถานมาแต่โบราณมาก่อนนั่นเองนะคะลักษณะเชิงโครงสร้างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเชิญทุกท่านเที่ยวได้นะคะที่นี่ที่บุรีรัมย์นะคะ